ว้าย ว้าย ลอยน้ำเลยเหรอ ลอยน้ำเลยเหรอ
อ่าเศร้าโซนแข็งมากสิป่าเนาะ
เอาลอยน้ำลอยน้ำให้ดูหน่อยลอยน้ำให้ดูหน่อย เอา
ระวังน้ำลึกนะ
น้ำมันลึก
ระวังน้ำมันลึกโอ้น้ำมันลึก ไม่ใช่กัน
โอ้โห เหมือนมันป่าโดดอันคามเนี่ย
ปลาทึกโอ้บวมมันยอดป่าอยู่มึงจะไปใกล้ ว่าป่าอยู่ปลาสลิด
ปลามันดิ่นมากสิบ่
อืมแต่ลอยน้ำมาก
มันมาน้ำป่ามันออกซากระเจ้า โอ้ยย่าเหมือนเซล
มันเจ็บผีไปแล้วพี่หนุ่ม
เด็กๆมาเล่นน้ำ ปาด อู้น้ำไหลแห้ง
โอ้คือขาดกันล่ะ
ขามฟัง <laughs> เล่นน้ำ
ว่าจะให้เรียกกันกัน นั่นผู้เดียวนะผู้ชม ยังจะมักผู้เดียว ได้จะไรนะบางเงี้ยผู้เฒ่านี่ละ เออ ไว้เล็กว่าตาอันเจ๊ผู้เฒ่า ครับ มาภูมิโน้พรัน เป็นแผลแค่หัวแล้วเห็นไหม
หากินตื่นๆ น้ำท่วมที่หนองบัวลำพูค่ะ ทางรอบเมือง น้ำเยอะมากเลยค่ะ ป่าตื้นน้ำไหม หน้าเทศบาลค่ะ ตอนนี้ รองเท้าดีดน้ำดากเปียกไปแล้ว เอาพี่บูมลอยน้ำสิพี่บูมอ่ะ สุดยอดเลย ตาเอาเฮวานแม่ตา เอาเฮวานเลย
น้ำแห้งเขาเก่าในน้ำแห้งเขาเก่าในน้ำ
แห้งก็เก่าบ่จ้ะ
อือ แห้งเขาเก่า
อืม เบิ่งคุณยายได้ป่าหลายหลาย คุณน่ะ ได้หลายคัก
คือทั้งวันก็มี
ทางนี้ป่าถือดีมีแต่คนมาหาป่า ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วยนะคะ ไหนพี่บูมาเนี่ยสิ ลืมเอาน้องเพชรมาเนาะ คือสิอู้ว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 ู้
เอาให้ให้พี่ให้พี่ปอดให้ลูกให้พี่ปอด
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนโอ้โห ชอบใจ นั่นน่ะ เล่นน้ำวัยเด็กครับ <laughs>
แต่ว่าที่สุดอะไรเนาะ มือขึ้นเนี่ยเขาว่าอันอัน ป่วยอยู่ตอนมันมาใหม่ๆมือขึ้นน่ะมันมาใหม่ๆ อืมบวมบวม
หากินน้ำตื้นนี่ตัวนี้เขาว่า
มานี่
พัด
เอาเร็ว
ทางนี้น้ำแห้งด้วยนี่
เพราะว่าสวยขึ้นกัน
น้ำแห้งน่ะ
ปลารัสมิว ปลารัสมิวก็มีบ่ บักจิ้มเพิ่นซื้อน้ำบักจิ้ม
สวัสดีค่ะ
แม่นบ่หัน
มาเบิงน้ำท่วมจ้ะ
มันว่า มึงได้บ่ได้บ่
น้ำไหลน้ำแห้งแห้ง โทรศัพท์มาบ่ กระแสน้ำแรงมากค่ะ ระวังนะระวังนะ จะสร้าง เป็นเศร้า เป็นเศร้าค้นหาป่า สวัสดีค่ะแสบน้อยบ้านนายังอยู่ไหมคะ น้ำแรงค่ะน้ำแรง น้ำแห้งค่ะกระแสแห้ง
มือแรกนี่กระเซียน เขาปล่อย
ท่วมหน้าเทศบาล
เขาปล่อยอีก
ปล่อยแล้วเพราะว่า เนาะ
บู๊ยถึกใจพี่บุ๋ม
เบิ่งแน่
เขาแล้วเขา
มามาเมื่อ
เจ้าไปอยู่ไหนเจ้าก็บอกอยาก
เอาลอยน้ำให้ดูหน่อยลอยน้ำให้ดูหน่อย ลอยน้ำให้เบิ่งเนี่ยเร็ว
ห้า
คุณไปเล่นถนนใหญ่
ใส่ไข่
มันนี้ก็เป็นอันนั้นจะแม่นบ่มันเป็นรูปเพราะว่า
อู้กระแสน้ำมันแห้งได้นี่
เฮ้ยเฮ้ย
น่าจะเป็นรูปอยู่ได้นี่
ห้าเอา
นั่นน่ะมองอันขอบๆมันน่ะ
ฮะ
ก็พ่นยกก็ได้เลย
เอาพวกหาหาพวกสิบ
คุณได้ผลจากสนิทสิแม่มี
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบห้าตัว
หกหา หาหกหาโลเลย
ทักทายค่ะ อุ้ยน้ำลึกจังเลย
บูมน้ำเลย
เว้ย แม่แอนลอยน้ำเป็นบ่นั่น ว้าย สิไม่ได้เอาแฮอันนั่นเอาบ่
อ่าอย่าไปตรงนั้น เอา เผื่อมันเป็นท่อน้ำลงขึ้นมาเร็วๆ
เอาไม่ทันเด้อ <laughs> นิดหน่อยยังมะขาวกันเด้อกะเดีย เอาเฮาสิบ่ได้ย่างอ้อมกับป้านอย่าว่าเด้อกลับขึ้นไปน้ำท่วมรถเหรอ เอาลอยไปลอยไปหายาย
โอ้ยมันกับบาด
ลอยไปหายาย <laughs> ไปลอยไปลอยไปหายายเร็ว น้องบูมมาเล่นน้ำ ป้าทางนี้น้ำเลิกอยู่ด้วยนี่ อืม
อ้าว
<laughs>
กินได้ยัง
ปลาข้าวด้วยนั่น
บางรายจะไปใกล้เพื่อนจะไปใกล้จีนมันไม่เหยียบเลย
ยอสะดุ้ง โอ้ ปลาเค็งหน่อย
บุ๋มบุ๋ม มันเลิกแล้วลูกเอ้ยเบิ่งลางลูกเบิ่งลางแนมหลานเด้อโอ้เชื่อไปหวดไปยุ่งๆคุณเด้อ
อืมเพิ่นเพิ่นถืออยู่ต่างหาก โอ้ยเว้ยเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบแล้วบักแขวมึง <laughs>
ตบผมเจ็บละ บักลาตบผมเจ็บ้
เอ ย
บ่ยากเราจะไปตามกันเยอะ
บ่ข้าเหาะอยู่
เออ
ข้าเหาะอยู่
มันตกใจเห็นแล้ว ไม่เป็นไร
ไปไปตามแถวนั้นอยู่
ไม่เป็นไรลอยต่อเลยเนาะ โมย่านดอก พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้เขาลอยมันสั่นสิลอยน้ำเออตายน้ำสมัครเออกินเอออิ่ม
พุ่นน่ะ <laughs>
อืม งับปากได้สนพน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาปากขึ้นมาแห้ง
สวัสดีค่ะ
ปัญญาล่ำมันยกสะดุ้งเอาปลาซิ่วหน่อยยี่หันบาทละสองตัวสามตัวยิบเอา
กูบ่มาอยู่พี่ติ
เออแล้วญาท่านผู้คนยกคนไหนหลายหลายเดียววะ
ชุบ ทั้งหว่านแหทั้งยกสะดุ้ง
มาเป็นหมู่ตัว มาได้อันปลานิ่นมาหันที่เดียวหา
ปลาข้ามฝั่ง จักปลาหยังบุคือเขียวหลอแท้นั่น ฮะ ปลาหยังคือเขียวหลอแท้วะ เออ
ย่ำย่ำมันมาให้มาเป็นหมู่เตี้ย
มันมามันมา
มันช่วยกันมาเป็นหมู่
ชวนกันมา เชื่อกันมาเป็นหมู่
โอ้ มาขามยางขึ้นกันได้เป็น
ว่าคือมึงอ่ะ
เช่นช่วงยาง โอ้แอน แอน
มื้อเช้านี่เขาเจ้ามาเอามื้อเช้ามันน้ำบ่หลายเนาะเขาเจ้าก็สนุกหวานเนาะ
มาตัวบ่ แอนละ โอ้พูดมาปีมายืนเบิ่งนี่ก็ได้นะ
มื้อเช้านี่ก็น้ำก็บ่หลายปานนี้
น้ำหลายเลย
อืม
คือตามแมวรู้
ไปไป
ไปไปไปขึ้น
วันแล้วก็ไปมาเร็วๆ
ไปเมื่อเฮา ขึ้นได้นี่
ว่าแล้วก็ไป
ไปไปไปบ้านไปน้องเพชรมาเล่นน้ำ
ไปเป่าเพชรมาแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบุ้มบุ้มเข้าว่ายน้ำแข่งกับน้องเพชรเร็ว
โอ้ย คิดพ้อยามสิกลับ น้ำลึกนะคะ น้ำลึกอยู่ฝั่งนี้
เอาละ
ทั้งแห้ง
น้ำมันค่อยหลาย
น้ำแห้งพร้อม
นี่ละเนี่ยเออนี่เอาถึงไทยนี่เอาไก่เบิ่งไก่ไก่มาไก่เลยช่วงเพียง
พอแล้วก็ไป
เอาหันหน้ามาให้เราไงไงมันก็มืดแท้ ไว้มันมืดแม่ใหญ่
เซลฟี่
มันมืดแม่
มาบ่มืดเด้แจ้งอยู่ต้องไปทั้งที่ทั้ง
มันมืดแม่เบิ่งดู
คนไทย คนไทยต้องอยู่พุ่น
เนาะ
มาตั้งพี่มาตั้งพี่เอาจะมาตั้งเอาไป เขาลงเฟซให้เดี๋ยว
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
เออท่านไว้ตรงนี้ก่อนนี่น้ำใสดีนี่
โอ้
เอาเห็นวัดโตแล้ว
น้ำแห้ง ก้าวก็สิบ่ไปเด้นี่ ตรงนี้นี่น้ำแห้งเด้นี่
อืม
เออ พอแล้วก็ไปไปไป
ตาที่กิ่งตาที่ยังอ่ะเนาะ
ฮะ
อย่าลงไป
โอ้ย ตรงนี้น้ำแรงเด้อ
เอามาห้ามเนี่ย ยังว่ายน้ำไม่เป็น
<laughs> นี่เรียกก็ลอยแบบนี้เด้ยาย เห็นบ่
นั่นล่ะเห็นบ่เขา
ลอยแบบนี้เด้
ว่าแบบนี้ช่วยด้วย มันท่านบ่ล่ะก็ไล่แบบนี้
<laughs>
เขาบอกว่าปล่อยตามสบายเขาว่าเนาะ
เออ
ทำตัวตามสบาย
พูดน่ะพูดน่ะ มันไหลเองบ่ โอ้ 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 my god
ก้อนหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆลุกขึ้น
บูม
แดงแล้วบูม
เรามาละ
เอาเด็ก
สะอ่อนน้ำไหม อู้ หลายแท้หลายว่า
ไม่เพียงบอก
อืม
ว่า
รถอันนี้มาหยังนี่
มาแตกน้ำออกวะ
โอ้ ฟังนี่มันหลายโพดบ่
ไปมันไหลไปตามไปไป
ดักไปฟังนั่นเสีย มาหากันตักเด้อจังไงจะขามของมันไปเองเลย
นี่ยังจะหัวเนาะ
เป็นหยังยายแต่สิถ่ายรูปพุ่นแล้ว <laughs> ถือใจคัก ป่า ว้าย โอ้โห เปียกหมดเลย
ปะปะปะไปเอาน้องเพชรมาเล่นด้วยก่อนปะ ไปใช่ด่างน้ำถนนเห็นไหม
น้องน้องบัววอเตอร์เวอร์ สวนน้ำน้องบัว
โอ้ใครอยู่
สวนน้ำหนองบัวลำพู น้องน้องบัววอเตอร์เวอร์
เอาปลาปลาเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยปลาเราก็ยังใส่ อันนี้สายนมแล้วหันสายทางหัน
บัดเฮามาเพิ่นคือบ่ถือจักเทื่อ เฮามาเพิ่นคือบ่ถือจักเทื่อ
ให้จะซื้อกันตึกป่า ไม่ยังเลยน้ำ
ปาดน้ำไหลแฮะ
เออ
อ่ะนอนลงเลยนอนลงเลย ลอยไปค่อยไปหับเอาทั้งคุณ
อยู่นี่ละจนค่ำเลย
ไปเอาน้องเพชรก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเปียก
โอ้ยมันยังไง
เอา
ต้องฝากเล่นก่อนรอรออยู่นี่นะยายจักรยานมาแม่ซื้อจักรยาน
เอา เฮ้ย
น้องเพชรมาก่อน
ออกมา